สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Dreamer Game Review นะฮะ ก็อยู่กับผมพิธีกรภูมิโซฮันเตอร์นะฮะ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Naraka นะฮะ เซิร์ฟนี้ผมก็เปิดเองนะฮะ เป็นเจ้าของเซิร์ฟอยู่ ส่วน map นี้ก็มีแอดมินกันเป็นคนช่วยสร้างนะฮะ เป็นคนสร้าง โอเคฮะ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายส่วนต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ผมให้ทุกคนที่ไม่รู้นะฮะ ทราบนะฮะ ผู้เล่นใหม่ทราบ นี่ฮะ อันนี้คือ spawn ครับ เวลาเราจะกลับ spawn เป็นทับ spawn ฮะ spawn ตรงนี้คุณเจมุนนะฮะ หรือว่าคุณนิวครับเป็นคนสร้างไว้ฮะ เป็น spawn สองนะฮะ ส่วน spawn แรกของเซิร์ฟเราเลยที่แอดกันเขาสร้างไว้นี่ฮะ spawn สอง หรือจะพิมพ์ทับ warp spawn ก็ได้นะฮะ นี่ทับ warp spawn ฮะ จะมาอยู่ตรงนี้ฮะ โอเค แล้วก็นี่ฮะ ลงมาเลย นี่คืออดีต free item นะฮะ ตอนนี้แม่งก็เปลี่ยนเป็นโต๊ะกินเลี้ยงนะฮะ เปลี่ยนเป็นโต๊ะกินเลี้ยงไปแล้วนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็คือรายการ donate นะฮะ วี ไอ พี สิบห้าวัน ห้าสิบทู วี ไอ พี สามสิบวัน เก้าสิบทู ถาวรนะฮะ T A V O R N ถาวรนะฮะ ห้าร้อยทูครับ ส่วนอันนี้ก็คือเว็บ donate โอเค ปรับเช้านะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ ก็คือคนที่ donate เป็น วี ไอ พี มานะฮะ บรรทัดที่สองคือ donate วันไหน บรรทัดสุดท้ายคือ เอ่อ คือหมดอายุวันไหนนะฮะ วี ไอ พี แล้วก็บนสุดเลยคือชื่อของคนคนนั้นนะฮะ ส่วนนี้คือ shop นะฮะ shop ของเซิร์ฟเราฮะ โพก็ราคาถูกนะฮะ โพโค สองพันห้าร้อย โพ lapis ห้าพัน นะฮะ แล้วก็โพเพชร หนึ่งหมื่น ส่วนนี้คือโซนขายของนะฮะ เวลามีอะไรก็เอามาขายได้นะฮะ อ่า ไปต่อกันเลยครับ เวลาหาวิธีหาเงินง่ายๆนะฮะ ของเซิร์ฟผมก็คือพิมพ์ทับ warp Q เอ็น พี ซี นะฮะ แล้วก็ไปฆ่า เอ็น พี ซี แม่งเบยอะ <laughs> นี่ต้องใช้บวกพันนะ ตีครั้งเดียวแม่งไปสวรรค์เลยนะฮะ เออ ตัวนึงก็จะตกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย นะฮะ ก็หา ก็จะหาเงินง่ายเลยทีเดียวฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ส่วนนี้คือจุด warp zone นะฮะ warp zone ของเซิร์ฟเรา เดินถัดมาจากตรงนู้นฮะ ตรงนู้นคือ คิว เอ็น พี ซี ตรงนี้คืออดีต free item ตรงนั้นคือ spawn ตกมาจาก spawn ก็เดินตรงมาเลยฮะ ตรงนี้คือ warp zone โอเค ไปกันต่อเลยฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือ เออ คือ อีเวนต์นะฮะ ประตูไป อีเวนต์ ตรงนี้ก็คือ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ อี เอ็กซ์ พี เซิร์ฟเราก็จะมีจุดซ่อมของนะฮะ วิธีซ่อมของก็คือนี่ฮะ ปรับคลิกขวา มันก็จะซ่อมให้ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ไปกด อี เอ็กซ์ พี กันฮะ โอเคฮะ ไปกันต่อเลย ไป warp zone นี่ก็คือประตูวาร์ปไป home ต่างๆนะฮะ อ่า ตอนนี้ home หนึ่งปิดปรับปรุงอยู่นะฮะ นี่ home สองนะฮะ อ่า เฮ้ย บ้านใครอะ อยู่หน้าวาร์ป home สองเลย เฮ้ย นี่มันบ้านคุณเจมุนนี่ว่า คุณนิวนะฮะ คนสร้าง spawn สองเซิร์ฟเรา แหมอย่างนี้ต้องโดครับ มีอะไรให้โดบ้างครับ บ้านคุณนิว <laughs> โดแม่งเบยอะ เนี่ยประตู อื้อหือ ห้องอะไรวะเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ไม่มีชื่อห้องโดเลย อุ้ย โอ้ย อ๋อ ใช่ฮะ ตอนนี้นะฮะ เซิร์ฟเรา พวกที่มี โอ พี สามารถเปิด เอ่อ เปิดกล่องที่ private ไว้ได้นะฮะ โดยไม่ต้องทุบป้าย private โอเคฮะ ต่อไปเลย เซิร์ฟเรามี plugin level ด้วยนะฮะ ถ้าเราฆ่าคนเนี่ย แล้วเรา level up เนี่ย เราก็จะได้เพชรมาหนึ่งเม็ดฮะ ต่อหนึ่งเลเวลฮะ เซตไว้ฮะ เป็น reward เป็นรางวัลนะฮะ ก็คือได้เพชรต่อหนึ่งเลเวลครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชมที่อื่นต่อเลยนะฮะ ไปไหนดีวะ เออ ไปบ้าน ไปบ้านผมเนี่ย ก็เนี้ยบ้านปราสาทน้ำแข็งอะ อ๋อ สวยใช่ไหมฮะ โอเคฮะ ก็ตรงนี้แถวนี้ก็เป็นบ้านกิวผมด้วยฮะ สำหรับใครที่อยากเข้ากิวผมก็พิมพ์นี่ฮะ ทับ ทับ F join มาเฟียนะฮะ อ่าฮะ นี่เป็นบ้านผมฮะ ส่วนนี่เป็นบ้านกิวผม อันนั้นคือตึก เอช คิว ของกิว ตัวนี้เป็นธนาคาร นี่จุดซ้อมยิงปืนนะฮะ อ๋อ ใช่ เซิร์ฟเรามี plugin ปืนนะฮะ ซึ่งเซิร์ฟเราจะไม่ขายปืน เซิร์ฟเราจะแจกปืนฟรีนะฮะ เพียงแค่คุณอยู่กิลแอดมินนะฮะ ก็คือกิลขับไทยนะฮะ หรือว่านี่ฮะ กิลขับไทย หรือว่ากิลเอ่อ กิลมาเฟียของผมนะฮะ อ่า เดี๋ยวพาไปชมกิลผมด้วยแล้วกัน แล้วคลิปหน้าผมจะเอามาอธิบายจุดต่างๆของกิลผมให้ฟังนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็วันนี้นะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปของผมก็ฝาก Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่ง ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์ผมกับแฟนเพจ Dreamer Game Review นะฮะ หรือ DGR ไปให้ข้างล่างของคลิปนะฮะ แล้วก็จะส่งเฟซผมไปให้ด้วย ก็ฝาก follow เฟซผม ฝากติดตามเฟซผม แล้วก็ Subscribe YouTube ผม แล้วก็ไลค์แฟนเพจผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีฮะ